ดีพีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ New Fortuner JBL กันนะคะ เรามาถอดแล้วมาใส่จอ 9 นิ้วกันค่ะ ดึงตัวครอบ แอร์ออกมาก่อนนะคะ ต่อด้วยตัวนี้เลยนะสองข้างออกครบค่ะ ขันน็อตแล้วก็ดึงออกมาเลย น็อตออกมาแล้ว เอาจอออกมาค่ะ ออกมาแล้ว ชักปลั๊กชักปลั๊ก ออกมาครบแล้ว เอาชุด CAN bus มาใส่ เสียบปลั๊กเรียบร้อย เอาจอมาใส่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Toyota JBL เปลี่ยนเครื่องเล่นกับ 7862 ของเราแรม6 RAM 128 นะคะ จะใส่ซิมก็ได้นะคะ Wi-Fi ก็ดีจะ CarPlay ก็ได้นะคะ แบบไร้สายนะคะ อันนี้เรามาดู Bluetooth กันก่อนนะคะ 9192 นี้เนาะพี่ พี่ลองกดรับ ฮัลโหล ฮัลโหล เปิดเสียง ฮัลโหล ตรง iPhone มันจะมีให้เปิด โอเคนะคะ มันจะมีให้เปิดว่าใช้ iPhone หรือว่าใช้นี่ โอเค เสียงมา เสียงไหมคะ สะท้อนได้ยินไหมคะ ลองพี่ลองกดวางค่ะ กดวาง เรียบร้อยนะคะสำหรับ key control พวงมาลัยของ JBL นะคะ เดิมๆก็ยังคงใช้งานได้นะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียงนะคะ สั่งงานด้วยเสียง เดี๋ยวเรามาดูในหมวดของทีวี นี่ของจริง กดไม่ได้แล้วโทรศัพท์เข้า <laughs> มาดูในโหมดของทีวีกันบ้างนะคะ
ผมว่ามันเร็วที่สุดแล้วนะครับ
คำร้องของคุณศรีสุวรรณกับคุณชัชชาติเนี่ยนะคะทางกกตอยากจะชี้แจงอะไรอีก
ไม่ชี้แจงครับ
จะกีฬาจะการ์ตูนนะคะ
ครับ
ได้หมดเลยสำหรับโหมดหนังนะคะ YouTube ค่ะ
Okay, are you ready? Wall up everybody so cop they sound like that.
ปิดจอเหมือนเดิม เปิดจอ พี่ใส่เกียร์ถอยให้หน่อยค่ะ
They sound like that.
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 3
ปรับภาพได้
Look at you now, do are you like that?
เรายังจับอยู่ นำทางไปหัวหิน
กำลังนำทางไปยังตำบลหัวหิน
เราใช้ key control พวงมาลัย เวลาเรากดปุ๊บไอ้นี่จะหยุด 1 2 3หน้า 1 2 3 4หน้า
สุดยอด ยอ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 โลโซ
ทีนี้เรามาดูตัว CarPlay กันนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับ CarPlay ของเรานะคะ ก็จะใช้ map แบบนี้เลยนะคะมือถือของเราปิดไปได้เลยไม่ต้องลิงก์สายนะคะอันนี้ลิงก์แบบบลูทูธนะคะไร้สายนะคะ CarPlay ของเรานะคะมือถือพี่เขาก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะปิดหน้าจอได้เลยค่ะ นะคะทีนี้ไปค่ะ นะคะตัวนี้ก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่า CarLink นะคะเมื่อกี้นี้ CarPlay อันนี้เป็น CarLink นะคะก็จะสามารถ ดูได้ นะคะนู่นนี่นั่นเป็นหน้าจอเราแบบนี้เอาหน้าจอ iPhone ขึ้นไปแบบนี้ได้อันนี้เราเรียกว่า CarLink นะคะเมื่อกี้นี้ CarPlay นะคะก็จะใช้คนละตัวกันนะคะตัวนี้นะคะจอขนาด 9 นิ้ว QLED นะคะพี่ๆท่านใดสนใจแวะมาลองเล่นได้ค่ะสำหรับตัว JBL ก็เตือนประตู เตือนประตูชึบ key control พวงมาลัยรับสายวางสายได้หมดเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจลองมาเล่นได้นะคะ 7862 DP ประดับยนต์ค่ะ